อาย อีหลานชายตัวดีของดิฉันนะคะโดนตำรวจจับค่ะ วันนี้มันเพิ่งออกจากคุกวันแรกนะคะดิฉันก็จะมารับตัวค่ะพวกเธอ อ่านี่ไงเจอกันพอดีเลยหวัดดีค่ะคุณหลาน
หวัดดีเจ้
เป็นไงติดคุกกี่ปีเนี่ย
โอ้ สิบปีเจ้
โอ้ยโดนตั้งสิบีปี
คด คดีก่อนที่เจ้จะไปประเทศไทยอ่ะ
อ๋อคดีตอนนั้นใช่ไหมที่เราไปปล้นรถถังกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ผมโดนผบยึดทรัพย์หมดเลยเนี่ย
อืมติดจนเสียงแตกหนุ่มเลยนะยะ
ผ่านมาสิบปีแล้วอะเจ๊
เป็นไงบ้างคะในคุกสนุกไหมคะดิฉันน่ะอยากติดจะตายอยู่แล้วนะคะแต่ตำรวจไม่จับดิฉันสักทีนะ
ผมเกือบโดนสวนตูดอะเจ๊
นี่ดีใจจังเลยดิฉันอยากติดมั่งน่ะอ่ะโอเคแล้วออกจากคุกแล้วคุณหลานจะพาฉันไปไหนคะวันนี้
ผมจะไปล้างแค้นผบขโมยรถผมไปอะ
โอ้ติดคุกสิบปีไม่เข็ดนะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวฉันร่วมมือด้วยก็ได้ค่ะพวกเธอ นำไปเลยค่ะนี่รถ
ได้ครับแต่ว่า
รถเจ๊ขโมยมาค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเจ๊ต้องหาชุดปลอมตัวเข้าไปในงานปาร์ตี้ก่อนนะครับผม
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมต้องปลอมตัวด้วยล่ะ
มันเป็นงานของพวกราชการเขาอะครับ
ว้ายจริงเหรอคะคุณพวกเธอ
เราก็ต้องแต่งตัวเพื่อจะปลอมตัวเข้าไป
โอ้ย งั้นคุณหลานนำแล้วแล้วลงไปไหนอะคะ
เดี๋ยวผมต้อง ลงไปเอาชุดก่อนครับ
อ๋อนี่เป็นร้านขายเสื้อผ้านี่ คือคือคือแต่งอะไรก็ได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ซีเรียสไม่ต้องแฟนซีก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่เลยครับ
อ๋อโอเคงั้นฉันเตรียมชุดมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวฉันกด M ก่อน
โอเค
ไปงานราชการมันต้องแต่งตัวให้มันสุภาพก่อนนะคะคืนพวกเธอ อยู่ไหนนะ accessory ใช่ไหมนี่ไงอ่ะฉันมีชุด formal อยู่ชุดสุภาพอีคุณพวกเธอฉันสวยไหมล่ะคะ โอเคค่ะ สวยแล้วสิคุณหลาน
โอเคครับ ไปงานกันได้เลยครับ
อ่ะไปเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยขับรถดีๆนะคะ ดิฉันยังไม่อยากตายนะ
ได้เลย ได้เลยครับผม
นี่พวกเธอ เนี่ยน่ะเหรอคุณหลานบ้านที่คุณหลานบอกน่ะ
แน่นอนครับเจ้ซึ่งเราต้องมาปล้นรถครับมีรถสองคันด้วยกัน
อ๋อแล้วต้องทำยังไงคะเริ่มเลยค่ะ
ตามผมมาเลยครับ
ไหนคะ ที่นี่มันเป็นศูนย์ราชการนะ
ขอผม ขอผมแฮ็กศูนย์ราชการนี้ก่อน
วิตายแล้ว สร้างสรรค์มากเลยนะคะคุณพวกเธอเล่นแบบแบบเนี้ยนี่ ไหนคะ หุย รหัสอะไรนะแล้วเธอรู้ได้ยังไงนะ จิ้มจิ้มใหญ่เลยนะโอ้ย
ผมเห็น ผมเห็นผบเคยจิ้มให้ผมดูอยู่
โอ้ยคุณหลานฉันนี่
ผมแอบเห็น
คุณหลานฉันนี่เลิศจริงๆเลยนะคะ
โอเค
ว่าแต่ละประตูเปิดแล้วเหรอว้ายแฮกได้เลยค่ะพวกเธอ
ระวังครับมีตำมี
ว้ายแต่แล้วมีมีเจ้าหน้าที่ด้วยเหรอคะฉันฉันต้อง
เจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้า
ฉันต้องพกอาวุธสิคะ อีควายหลบไปให้หมด อีพวกนี้มันไม่รู้ซะนะว่าฉันน่ะขาแอคชั่นค่ะ ไหนคะคุณหลานพี่ต้องไหนอีกคะ
มีตรงนี้ครับตรงนึง เนี่ยครับมีรถสองคันเนี้ย
สองคันนี้เหรอคะ
เจ๊เอาอีกคันหนึ่งเลย
อ๋อให้เจ๊ขับคันนี้ใช่ไหมคะ
เจ๊เอาอีกคันหนึ่งเลยครับ
ขึ้นรถค่ะแล้วก็ไปไหนคะ
ครับ
สตาร์ทสิคะ
หนีตำรวจก่อนครับ
ว้ายแต่ละแต่ละฉันฉันฉันเสียหลักนะ รถคันนี้ควบคุมรถแปลกๆนะคะ
หนีตำรวจครับรถรถ รถที่เจ๊ขับอะแรงแรงมาก
ใช่ค่ะมันแรงมากค่ะ อ๋อต้องหนีตำรวจให้พ้นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่หนีตำรวจ
และดิฉันโทรหาเลตเตอร์ลบดาวไม่ได้ใช่ไหมคะพวกเธอ
ไม่ได้ครับต้องแยกต้องแยกกันเป็นคนละทางครับ
โอเคงั้นฉันไปทางนี้ละกันอ้อยอ้อย อ้อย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  ตำรวจอย่ามาตามฉันนะ เดี๋ยวนะคะดูจากในแผนที่แล้วมันมาทางนี้นะคะดังนั้นดิฉันต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งค่ะคุณพวกเธอ นี่อีพวกคนนี่ขับรถขวางถนนกันจริง อายอาย ไปหลบที่ไหนดีล่ะหูเสาไฟฟ้าหลบโอ๊ยตายแล้วตายแล้วรถฉันพลิกค่ะอุ้ยอะไรกันคะเนี่ยคุณพวกเธอประตูหายไปแถบหนึ่งด้วยอุ้ยไปแอบในลานจอดรถดีกว่า น่าจะปลอดภัยนะ อ่ะโอเคฉันหลบอยู่ในลานจอดรถนี่แหละ โทรหาคุณหลานกันฮัลโหลคุณหลานคุณหลานอยู่ไหนคะ
ผมยังหนีไม่พ้นเลยครับ
ฉันหลบอยู่ในลานจอดรถนี่แหละค่ะคุณพวกเธอ นี่ตำรวจตามไม่เจอหรอก ฉันสวยไหมล่ะคะคุณพวกเธอ ฉันสวยใช่ไหมคะคุณพวกเธอ หลบตำรวจพ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะหนีพ้นแล้วค่ะคุณหลาน คุณหลานหนีพ้นหรือยังคะฮัลโหล ทำไมคุณหลานเงียบล่ะคะ อุ๊ยแล้วตำรวจเลี้ยวเข้ามาในนี้ทำไมน่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำไมคุณหลานเงียบล่ะคะ
ผมโทร ผมโทรมาผม <coughs> ผมจะบอกว่าไปเจอกันที่ร้านขายรถนะครับ
ตรงสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวผม mark ไว้แล้วโอเคครับ
โอเคค่ะค่ะแล้วเจอกันค่ะ อายอาย นี่พวกเธอ อุ๊ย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  ฉันคิดว่ามันคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ เงียบจอดจอดจอดค่ะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว อ๋อร้านขายรถร้านนี้ฉันเคยมา
อ่า ได้ตังค์คืนละแค่นี้ผมก็ไปซื้อรถผมคืนได้ละ
โอเค มีอะไรให้น้าไปทำอีกไหมคะ ได้อีก mission หนึ่งค่ะ ยินดีค่ะ เรายินดีนะคะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ที่ดิฉันช่วยหลานฉันทำมาหากินนะคะ คุณพวกเธอ เป็นไงคะ หลังจากที่เราปล้นรถไปขายแล้วสะใจไหมคะคุณหลาน
โคตรสะใจเลยอะครับเจ้แต่ผมได้รถใหม่มาแล้วอ่ะ ผมกะจะทำในสิ่งที่เราทำไม่สำเร็จในครั้งที่แล้วอ่ะ
รถ ทำอะไรอะคะ
ไปปล้นจรวดอีกรอบอะครับ
ไปปล้นจรวดเหรอคะอุ๊ยตายแล้วฉันตื่นเต้นจังเลยนะคะไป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 ยังไงดีคะ
ผมซื้อรถใหม่มาแล้วครับ
อุ้ยแล้วคันนี้เหรอคะคุณหลานรถค่ะคุณพวกเธอไปด้วยค่ะ บุกกลางคืนเลยเหรอคะเนี่ย
ตอนกลางคืนนี่แหละครับทหารมันน้อยดี
จริงเหรอคะคืออันนี้เราต้องขึ้นเจ็ตสองลำเลยหรือเปล่าอ่ะหรือว่ายังไง
จริงครับ ขึ้นเจ็ตสองลำเลยครับ
ว้ายแต่ละตื่นเต้นจังเลยค่ะคุณพวกเธอฉันขับเจ็ตไม่เป็นนะคะแต่ฉันจะพยายามนะคะพวกเธอ อายอาย ซิ่งไปเลยค่ะ อันนี้เขตกองทัพสหรัฐและนี่ตัวเอง
ใช่
นี่พวกเธอเข้า
เขตกองทัพสหรัฐ
เข้าเขตกองทัพแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะบุกเข้าไปขโมยจรวดกันค่ะคุณพวกเธอ
เรา เราเข้าไปทางหลักไม่รู้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองพยายามดู
อ่ะลองดูนะคะทางหลักเขาให้เข้าไหม เขาเปิดนี่ป้อมเขาเปิดนี่ เฮ้ยทหารไม่เปิดค่ะเธอดาวขึ้นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถอยละถอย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 
ถอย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 ค่ะถอยถอยถอย
สงสัยเราต้องใช้ทางลัดละ
เราต้องไปทางอื่นค่ะ ไปทางอื่นค่ะ อุ้ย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 
อีกทางหนึ่ง
น่ากลัวจังเลยนะคะคุณพวกเธอ อ่ะอ่ะอ่ะ ว้ายหมุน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 ค่ะ ไหนคะไปทางไหนคะ โดดจากบนภูเขาเลยนะหรอ
ใช่ครับจะโดดจากบนภูเขานี่แหละ
อุ้ย
เพราะว่ามันจะได้เข้าแบบ ง่าย
อุ้ยน่าหวาดเสียวจังเลยนะพวกเธอโอ๊ย โอ๊ยเหินฟ้า <laughs> อยาก เดี๋ยวฉันต้องขโมยจรวดแล้วฉันต้องพูดเหินฟ้าเดี๋ยวก่อน
ๆเดี๋ยว เล็งดีๆเดี๋ยวหา
หามุมค่ะหามุม
หาจุดที่มันแหลมๆมัน
เอ๊ะ
โอเค มาถึงแล้ว
เอาตรงเอาตรงนี้เลยเหรอคะ
ตรงนี้แหละ
โอเคค่ะ ลุยเลยค่ะ เหินฟ้า เนี่ย ไหนคะไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
โหมาดักกันเต็มเลยค่ะ
พวก
ทหารเต็มเลยค่ะ
เดี๋ยว น้ำมัน น้ำมันโอ้โหทหารกำลังหนี
เขาขึ้นเครื่องบินหนีแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
เอาเจ็ตไล่ตามครับ
อ๋อโอเคไปหาเจ็ตหาเจ็ตก่อนเร็ว ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
หายแล้วเจ็ต
นี่นี่นี่มีเจ็ตมีเจ็ตมีเจ็ตใครจะไปก่อนคะ
เจ็ตไม่มีอ่ะ นี่เลยครับ
ให้เจ๊ไปก่อนใช่ไหมคะ
พี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย
ยิงอ้ายตายละอะไรอะไรกันคะเนี่ยฉันกระเด็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าถอยรถอ้อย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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งถอยรถมาชนดิฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเลย
W ใช่ไหมคะ W ใช่ไหมคะ เปิดสิไว้เปิดสิ
ใช่ W แล้วกดห้า
W ค่ะ W ไปแล้วค่ะ
W แล้วกดเลขห้า
แล้วกดเลขห้านะคะเหินฟ้า
ไล่ตามเครื่องบินให้ได้
ตายแล้วฉันไม่เคยขับเครื่องบินมาก่อนเลยนะเธอมันดิ่งลงมันดิ่งลง อย่าฉันเชิดขึ้นค่ะคุณว่าเธอ มันมีคอปเตอร์ด้วยนะเธอ อ้ายตายแล้วค่ะคุณว่าเธอก็บินตกไง